สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆวันนี้ช่องสวนอิ่มพร้อมสุขมีบอนชื่อว่าปลาการ์ตูนมาแบ่งปันกันเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้มีอยู่ห้าต้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแรกกันเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นแรกต้นที่หนึ่ง ให้ที่ห้าร้อยบาททุกต้นเลยนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะ ฟอร์มแรก ค่ะ นะคะ แล้วก็ต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สามนะคะ สำหรับตอนโตต้นใหญ่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ว่าเขาหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะ แล้วก็สวยขนาดไหนนะคะ อันนี้ต้นที่สามนะคะ แล้วก็ต้นที่สี่ ต้นที่สี่ นะคะ ต้นที่สี่ ทั้งหมดอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นที่ห้า ต้นที่ห้า นี่นะคะ ครบทั้งห้าต้นแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบต้นไหนสามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่แนะนำคือกระบี่ในร้อยนะคะ ต้นนี้เป็นใบยาวนะ ปลายขาวนะคะ ต้นนี้ให้ที่สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทเหมือนกันทุกต้นนะคะ กระบี่ในร้อยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจต้นไหนนะคะ สามารถโทรมาสั่งจองเลย หรือว่าสามารถทักไลน์นะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ก็ยังไงวันนี้ช่องสวนอิ่มพร้อมสุขขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่รับชมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนชมคลิปกันมาตลอดนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ